อื้อหือ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะฮะ เป็นไงล่ะคุณผู้ชม โอ้โห เขาชิดเลยนะฮะ สุดยอด สวัสดีครับ ผม Flukee หมีขี่รถนะฮะ วันนี้ก็ขับรถเล่นอีกตามเคยนะฮะ ก็จะไปครึ่งทางปายนะฮะ กาแฟแม่มดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูลีลาของเพื่อนๆ นะฮะ ตอนนี้เพื่อนๆ นำหน้าไปกันเยอะแล้วนะครับ ยังไงก็ชมคลิปยาวๆ กันเลย ข้างหน้านี่ก็น้องอาร์มนะฮะ ไปแล้วนะครับ ขออนุญาตแซงนะฮะ ถนนนี้ค่อนข้างลื่นนะฮะวันนี้ ลื่นผิดปกตินะครับ หรือว่ายางเรายังวอร์มไม่พอ ยังมีอาการลื่นๆตลอดเวลาเลยนะฮะ ข้างหน้าเรานี่ก็น้องแบงค์หลบมดนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอ้โห เอาอีกแล้วนะฮะ เกือบจ้ำนะฮะ เกือบจ้ำ ไปละ เอ๊ะ ข้างในอีกลำ คุ้นๆ นะฮะ ตากล้องหรือเปล่า เนี่ย ใช่เลย พี่หมีนะฮะ หมีลักถ่ายนะครับ โอ้โห รถติดยาวนะฮะ ผมขออย่าแซงนะครับ สักหน่อย <laughs> เอาเซ่ เซ่ตามมาเด้อ เดี๋ยวไล่ตามหาพี่เดวิลลี่ก่อนนะฮะ หายไปไหนไม่รู้อะ สงสัยนำหน้าไปไกลแล้วนะฮะ ขี่ซะไวเลย ใครจะตามทันเนี่ย นู่นแล้วฮะ เห็นแวบๆ กันละ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ ดีกว่าว่าลีลาของพี่เดย์เนี่ยเข้าโค้งเป็นไงบ้าง วันนี้จัดเรซซิ่งสูทนะฮะ จัดเต็มนะฮะ โอ้โห โค้งแรกเฉียดฉิวแล้วนะฮะ ลีลาใช้ได้เลยนะครับ ฮ่าฮ่า มีงง ใครตามมา ใครตามมา เออ เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายให้ ไปเลย พี่เดย์ส่งสัญญาณนะฮะ สงสัยอยากได้คลิปนะครับ ไปแล้ว มันกันละทีนี้ เนี่ย เห็นกล้องเป็นไม่ได้นะฮะ สักนิดหนึ่ง เฮ้ย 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 อีกนิดนึง โอ้โห โอ้โห เกือบนอนแล้วฮะ เกือบนอนแล้ว เนี่ย อื้อหือโค้งยาวๆนะฮะ นึกว่าอยู่ในสนามช้าง นี่เหี้ย ตามแทบไม่ทันฮะ ผมลองตามลายพี่เดย์ดูละ งง สปอร์ตกับ naked ผมยังไงผมก็ตามลายไม่ได้นะฮะ มันค่อนข้างยากนะฮะ ทรงสปอร์ตนี่ก็คือการเข้าโค้งแต่ละทีนะฮะต้องกะระยะให้ดีๆนะฮะ ต้องจัด ท่า จัดการลงนะฮะ ว่าจะลงไปตรงไหนบ้าง แต่ naked ก็คือสามารถเข้าแบบ gymkhana ได้เลย naked ก็คือสามารถเลี้ยวพับได้เลยนะฮะ ไม่รู้ว่า feeling การโค้งฮะตัวพันจะเป็นยังไง เราก็อยากมี feel อย่างนั้นบ้างนะฮะ มีโอกาสก็สักคันนะฮะ เอาแล้ว ความจริงเราไม่ได้ห่างกันเยอะนะฮะ แต่มุมกล้องมันทำให้ดูไกลนะฮะ เพื่อนๆหลายคนว่า มุมกล้องมันดูไกลจังเลย หรือว่าเราขี่กันไกลจริงๆ ปกติแล้วอ่ะเราชิดกันมากนะครับ แทบจะมีพอกะระยะเบรกได้แค่นั้นนะฮะ อันนี้คือใกล้จริงๆนะฮะ ประมาณ1คันช่วงรถนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โอ้ย เข้าชิดแล้ว เอ้ย สุดยอด ถึงแล้ว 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 ความจริงความเร็วมันไม่ได้มากนะฮะ แต่ใช้เทคนิคในการเข้าโค้งนะครับ ใช้แก้มยางนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เอาสิ มันเนี่ยโค้งเยอะดีนะฮะช่วงนี้ เนี่ย เป็นไงล่ะฮะ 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 โอ้โห อย่างมันเลยนะฮะ ลุ้นนะฮะโค้งหน้านี้ถึงหรือเปล่า โอ้โหสุดยอดเลยนะเฮ้ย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 ถึงแล้วถึงแล้ว ยังแจ่มเลยพี่เด เข้าเช็ดเข้าเช็ด สะอาดพอดีนะฮะ ถ้าวิ่งสัก10 รอบนี้ถนนสะอาดเลยนะฮะ เช็ดจนสะอาด ไหนอยู่นี่เองอยู่นี่เอง วอร์มยางอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> วอร์มยังไม่พอหรือไง หรือยางจะหมด <laughs> เอาแล้วต่อไปนี้นะฮะโค้งยาวเลยฮะโค้งยาว ค่อยๆไปฮะแต่ลีลาเกินร้อยนะฮะ ดีนะไม่โชว์ศอกเช็ดพื้นนะครับ <laughs> โอ้โห ถ้าศอกเช็ดไหล่คงเช็ดหูเช็ดไปด้วยเลยนะฮะ <laughs> ถนนลื่นนะครับวันนี้ เห็นยางอย่างเงี้ยฮะไม่มีดอกนะฮะ ถ้าถนนแห้งนี้ยังเกาะเลยนะฮะมันเป็นยางสลิก แต่ถ้าเจอน้ำก็ยังว่านะฮะ ลื่นหัวแตก <laughs> โอ้โห ที่ผมสามารถตามพี่เดย์ได้เนี่ยนะฮะก็มีของดีอยู่หนึ่งอย่างโอ้โห กำลังพูดของดีนะฮะเจอหลุมกระแทกเข้าไป <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว เอานะฮะมีของดีอยู่หนึ่งอย่างที่สามารถตามได้นะฮะ ก็คือยาง Bridgestone นะฮะ R11 ตัวนี้หนึบจริงเกาะจริงฮะ เพื่อนๆต้องหาซื้อมาลองดูแล้วนะครับ ไม่แพ้แบรนด์อื่นๆชั้นนำเลยนะครับผม ลองแล้วจะติดใจนะฮะ โค้งยาวอีกแล้วนะฮะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สุดยอดนะฮะ กะโค้งดีๆ แล้วกัน MT-09 มันพับลงได้นะฮะ ยาวยาว โค้งยาว โอ้โห เช็ดอีกแล้วนะครับ เช็ดอีกแล้วนะฮะ ยังไงก็ถึงแล้วนะครับผม ซ้ายมือกาแฟบ้านแม่มดนะครับ ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็พอหอมปากหอมคออีกแล้วนะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขับขี่ให้มีความสุขครับผม บ๊ายบาย